ทูฟันนี่คิลเลอร์
เก็บเอาไว้ในใจมานาน คำว่ารักที่ฉันไม่กล้าพูดออกไป ก็เพราะรู้ทั้งรู้ว่าเธอพูดออกไป คำตอบจะเป็นอย่างไร ฉันเองก็พอเข้าใจ ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังจะทำดีเพื่อเธอ โดยไม่คิดไม่หวังว่าเธอจะหันมามอง ฉันรู้ดีเพราะต่อให้ฉันดีมากสักเท่าไหรเธอก็ไม่หันมามองอยู่ดี แต่ฉันจะทำดีเพื่อเธอต่อไป ขอโทษที่ฉันตกหลุมรักเธอ ขอโทษที่ฉันทำให้เธอรำคาญ แต่โปรดจงเข้าใจที่ทำลงไป ไม่ใช่อะไรแค่ใจมันรักเธอมากๆเท่านั้น ฉันมันโง่เองที่ฉันตกหลุมรักเธอ I was stupid for falling in love with you เพราะฉันนั้นเป็นคนที่เธอไม่เคยแคร์เป็นคนที่เธอไม่เคยแม้แต่จะหันมามอง I only secretly love you one sidedly แต่ถึงอย่างนั้นฉันจะพยายามทำดีกับเธอต่อไป ฉันจะเป็นคนที่ทำดีเพื่อเธอและคอยเป็นห่วงเธอ ไม่รู้ว่าเธอไม่เคยต้องการก็ตาม
ทูฟันนี่คิลเลอร์แรปตั้งใจฟังนะเธอน่ะ
ถามว่ามันเจ็บไหมมันก็เจ็บแหละ มันทั้งเจ็บทั้งจุกอยู่ในใจฉัน แต่ถึงกระนั้นฉันก็เข้าใจว่าเธอนั้นไม่ชอบคนอย่างฉัน ไม่แม้แต่จะปันใจสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้คนอย่างฉันเลย แต่เวลาเธอมีปัญหาก็ทักมาให้ฉันช่วยตลอด ฉันก็ยินดีที่จะช่วยเธอตลอด เธอก็คงคิดกับฉันแค่เพื่อนนั่นแหละ แต่ขอโทษทีที่ฉันคิดกับเธอมากกว่านั้น ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนขี้โมโหขี้วีนแต่ถึงกระนั้นเธอก็สวยที่สุดสำหรับฉัน เธอน่ารัก เธอเก่ง เธอขยัน เธอดูดี ฉันขอโทษเธออีกทีที่ตกหลุมรักเธอ ฉันมันก็โง่เนาะที่มีสมองแต่ดันควบคุมใจตัวเองไม่เคยได้เลย เปรียบเหมือนเธอเป็นนางฟ้าแต่ฉันเป็นคนธรรมดาถึงกระนั้นฉันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะทำดีกับเธอ แม้รู้ดีว่าเธอเองไม่เคยต้องการเลยก็ตาม ฉันมันโง่เองที่ฉันตกหลุมรักเธอ I was stupid for falling in love with you เพราะฉันนั้นเป็นคนที่เธอไม่เคยแคร์เป็นคนที่เธอไม่เคยแม้แต่จะหันมามอง I only secretly love you one sidedly แต่ถึงอย่างนั้นฉันจะพยายามทำดีกับเธอต่อไป ฉันจะเป็นคนที่ทำดีเพื่อเธอและคอยเป็นห่วงเธอ ไม่รู้ว่าเธอไม่เคยต้องการก็ตาม ก็ได้แต่เก็บคำว่ารักเอาไว้ฟังเพียงผู้เดียว I can only keep the world love for myself to listen to และหวังว่าเธอจะได้เจอกับคนที่ดีที่เธอฝันไว้นะเธอ